เอาละครับช่วงแรกนะครับท่านที่จะใช้ 20 นาทีทรงคุณค่าท่านแรกครับท่านเป็นนักวิเคราะห์ระดับชาติเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของประเทศจะมาฉายภาพครับว่า เหลียวหลังแลไปข้างหน้าสิ่งที่ทำมาเสียหายแค่ไหนอย่างไรและก้าวย่างต่อไป มาถูกทางผิดทางอย่างไรจะฉายภาพใหญ่ๆให้เราได้เห็นได้เข้าใจและก็ก้าวไปพร้อมๆกันกราบเรียนเชิญท่านดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อครับกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณคณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสผมมาแสดงความเห็นในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มโดยบอกเลยว่าข้อสรุปของผม4ข้อคืออะไร ข้อที่1ผมคิดว่าถ้าเราปลดล็อกทางเศรษฐกิจช้าไปเนี่ยผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะค่อนข้างสูงมากนะครับ ข้อที่2ผลกระทบของเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้ยังมองไม่เห็นหรอกแต่จะเห็นชัดเจนมากขึ้นเลยตอนปลายปีนี้แล้วก็จะรุนแรงมากอย่างที่บอกถ้าไม่เปิดล็อกทางเศรษฐกิจให้ทันท่วงทีอัตราการว่างงานอย่างที่พูดกันนะครับที่เราจะเห็นได้อาจจะเห็นได้ถึง 5-7 ล้านคนซึ่งถือว่าเป็นระดับการว่างงานที่สูงมาก ในช่วงที่เรามีวิกฤตเศรษฐกิจรอบที่แล้วตอนปี 1997 หรือ 2540 เนี่ยมีผู้ว่างงานเพียง 1.4 ล้านคนนะครับ ข้อที่ 3 ในการมองเรื่องของนโยบายในอนาคตเนี่ยสิ่งที่อาจจะต้องรีบตัดสินใจก่อนก็คือเรื่องของการฟื้นการท่องเที่ยว ให้ทันท่วงทีภายในปลายไตรมาส 3 หรือเร็วกว่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากในขณะเดียวกันในความเห็นของผมเนี่ย เงิน 400,000 ล้านที่รัฐบาลเตรียมเอาไว้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะไม่เพียงพอแล้วก็การที่มีวัตถุประสงค์2อัน คล้ายๆ2อันพร้อมๆกันเนี่ยจะทำให้บรรลุถึงผลที่ต้องการได้ยากนะครับคือต้องการทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ต้องการทั้งในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ประเด็นสุดท้ายก็คือการที่จะมี ยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างค่อนข้างมากยุทธศาสตร์เดิมซึ่งโดยทางปฏิบัติแล้วเนี่ยไปพึ่ง EEC นะครับผมเกรงว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ขออนุญาตไปสู่ในเนื้อหาของการแสดงความเห็นในครั้งนี้ในประเด็นแรกก่อนหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ไม่กลัวการระบาดรอบสองเหรอ นะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่าในกรณีของประเทศญี่ปุ่นก็ดีประเทศสิงคโปร์เกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งเมืองวูฮันของประเทศจีนพอมีการผ่อนคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ย ก็มีจำนวนผู้ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าแม้กระทั่งสิงคโปร์กับญี่ปุ่นเองก็ต้องมาล็อกดาวน์ใหม่อีกครั้งประเทศไทยเราจะเสี่ยงตรงนั้นหรือไม่ ผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับจากตัวเลขที่ดูเนี่ยแล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับทราบมาจากหลายๆท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคิดว่าความเสี่ยงค่อนข้างจะต่ำมาก ก่อนอื่นจะขออนุญาตเล่าให้ฟังในเชิงของตัวเลขก่อนว่าที่ผ่านมาระบบ สาธารณสุขของเราเนี่ยสามารถตั้งรับได้ดีอย่างมากเลยเห็นได้จากอัตราการผู้เสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ยเท่ากับเพียง 1.8% นะครับ ของทั่วโลกนี่เท่ากับ 6.6% สหรัฐ 6% และอังกฤษ 14.5% แสดงว่าระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากสามารถที่จะควบคุมดูแลผู้ป่วยให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยอย่างมากเลยนะครับ ผมเห็นด้วยกับคำให้สัมภาษณ์ของคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชที่พูดว่าประเทศไทยเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเป็นเกราะป้องกัน การระบาดได้อย่างดีที่ท่านใช้คำว่า social vaccination ถ้าไม่มีแม้จะไม่มีวัคซีนแต่ประเทศไทยดูเหมือนกับมีวัคซีนทางสังคมแล้วนะครับซึ่งจะช่วย ลดการความเสี่ยงของการมีการระบาดเพิ่มได้อย่างมาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางผมก็ได้ รับข้อมูลจากคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลี ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขของจำนวน การเตรียมการของประเทศไทยในเรื่องนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราเตรียมการที่ค่อนข้างที่จะ เพียงพอแล้วก็เกิน สถานการณ์อย่างมากอย่างเช่นตอนนี้ เราสามารถที่จะทำการ ทดสอบผู้ที่จะติดเชื้อได้เนี่ยวันละ 20,000 รายเราจริงๆใช้เพียงแค่ 3-4 หมื่น 3-4 พันรายเท่านั้นเองทั้งที่เป็นการตรวจเชิงรุกแล้วพยายามจะไป เฟ้นหาผู้ที่ติดเชื้อแล้วนะครับก็จะมีความจำเป็นเพียงเท่านั้นเองเรามีแลบทั่วประเทศกว่า100แห่ง เราเตรียมจำนวนเตียงสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคโควิด -19 เนี่ย 15,000 เตียง มี คนที่ป่วยจริงๆตอนนี้ไม่ถึง120คนไม่ถึง120คนนะครับแล้วก็มีห้อง ICU อีกเป็นประมาณ 2,000 ห้อง ฉะนั้น คุณหมอสุรพงษ์เองก็บอกผมว่าหากเรามีความเสี่ยงแล้วมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก10เท่าจากที่เป็นปัจจุบัน ติดเชื้อแค่วันละประมาณ 3-4-5 คนเนี่ย เราก็รับมือได้อย่างค่อนข้างที่จะ ได้ค่อนข้างที่จะเต็มที่นะครับ ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าเนี่ยกลายเป็นว่าเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่ากระแสการเปิดเศรษฐกิจการคลายล็อกดาวน์ของโลกเนี่ยแรงกว่าประเทศไทยแล้วมีการเปิดเศรษฐกิจคลายล็อกดาวน์ทั้งที่ผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยไม่พร้อมด้วยซ้ำผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันว่าสมมุติว่านะครับประเทศไทยเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา เอา จำนวนเอาสมมุติว่าจำลองสหรัฐอเมริกาเนี่ยว่าเป็นประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยวันนี้จะกลายเป็นว่ามีผู้ติดเชื้อ 291,600 คน ประเทศไทยจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละ 4,600 คน ประเทศไทยจะมีคนเสียชีวิต ไปแล้ว 17,382 คน แล้วก็จะมีผู้เสียชีวิตทุกวัน เพิ่มขึ้นวันละ 310 คน แต่เขาก็ยังเปิดเศรษฐกิจของเขา เข้าใจว่าตอนนี้ 48 รัฐแล้วนะครับ ที่พยายามเปิดเศรษฐกิจ แต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือการที่ประเทศอเมริกาเองก็กำลังทะเลาะกับจีน แล้วก็กลายเป็นว่า WHO เป็นตัวประกัน นะครับ โทษกันไปโทษกันมา แล้วก็โทษ WHO ด้วย ซึ่ง WHO เขาเองเขาก็เตือนว่าสำหรับโลกเราเนี่ยระวังเถอะอาจจะมี second wave หรือมีการระบาดรอบใหม่ได้ ซึ่งมีความเสี่ยงได้จริงๆนะครับ เพราะสำหรับโลกเองเนี่ยก็ยังมีจำนวน ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นและผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันเป็นจำนวนเป็นหมื่นราย คราวนี้ถ้า WHO ถูกกระทบกระเทือนรวมทั้งทรัมป์ไม่ยอมจะพยายามไม่ยอมจ่ายเงินสมทบให้กับ WHO เนี่ยเราจะขาด ศูนย์กลางทางการป้องกันการระบาดของโรคอันนี้ในระดับโลก ฉะนั้นผมจึงเป็นห่วงว่ากลายเป็นว่าเศรษฐกิจโลกนี่แหละนะครับ ประเทศหลักๆของโลกนี่แหละจะมีปัญหาว่า จะเจอการระบาดรอบสอง ข้อสรุปของผมคือว่าอะไร ก็คือว่าเราจะหวังพึ่งกำลังซื้อจากต่างประเทศเนี่ยคงยากมาก ซึ่งถ้ายากแล้วเนี่ยเรามีทางเลือกอยู่ทางเดียวคือพึ่งกำลังซื้อในประเทศพยายามฟื้นฟูกำลังซื้อในประเทศ หรืออาจจะต้องไปอย่างที่ผมเรียนคือว่าเร่งการเปิดการท่องเที่ยวในส่วนที่ทำได้ให้รวดเร็วที่สุดนะครับ ประเด็นที่สองที่ผมกล่าวถึงในตอนแรกก็คือว่าผล กระทบทางเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เห็นหรอกเรากำลัง กลบ ผลกระทบอยู่นะครับ ถามว่าทำไมพูดว่าอย่างนั้น ก็บอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วถ้าจำได้เนี่ยรัฐบาลเขา ช่วยค่าไฟค่าน้ำอยู่จนกระทั่งถึงปลายเดือนมิถุนายน รัฐบาลจ่ายเงินคนละ 5,000 บาทสำหรับคนที่สมัครเข้าไปเขาจะไว้เมื่อวัน 14-15 ล้านคนเนี่ยไป 3 เดือนเข้าใจว่าถึงปลายเดือนกรกฎาคม รัฐบาล ให้ทางประกันสังคมจ่ายเงินช่วยผู้ที่ตกงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมน่าจะอีกสักประมาณสัก 6 ล้านคนเนี่ยไปถึงปลายเดือน กรกฎาคมเช่นกัน แล้วก็ยังจะมีจ่ายเงินให้กับชาวนาอยู่ประมาณ 10 ล้านคนถึงปลายเดือนกรกฎาคม รัฐบาลจริงๆแล้วพยายามช่วยอุ้มทุกคนอยู่ประมาณ 30 ล้านคนนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ยังมีการที่บอกให้แบงก์เนี่ยโดยทางแบงก์ชาติบอกว่าให้ทางธนาคารต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไป ให้จ่ายดอกเบี้ยแต่บวกเอาไว้นะครับจนกระทั่งถึงประมาณเดือนตุลาคมฉะนั้นต้นทุนต่างๆเนี่ยยังไม่เห็นแต่เราจะเห็นนะครับในช่วงประมาณตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเป็นต้นไป แล้วตอนนั้นถ้าเปิดเศรษฐกิจไม่เพียงพอเนี่ย จะเกิดปัญหาว่า ผู้ประกอบการหลายรายจะเดินต่อไม่ได้จะต้องมีการปลดคนงานจะต้องมีการล้มละลายกันมากขึ้นนะครับ เศรษฐกิจไทยอย่าลืมว่าอ่อนแอตั้งแต่ก่อนโควิด -19 แล้วก็คือไตรมาสที่ 4 ถ้าจำได้เนี่ย GDP ของปีที่แล้วที่ GDP โต ไม่ถึง 2% นะครับ แล้วเราก็พึ่งพาการท่องเที่ยวค่อนข้างมากตัวเลขการท่องเที่ยวน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าก่อนโควิด -19 เนี่ยการท่องเที่ยวเมื่อปีที่แล้วเรามีรับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ40ล้านคน40ล้านคนไตรมาส 1เข้ามาประมาณ7ล้านไตรมาส 2นี่น่าจะศูนย์เลยไตรมาส 3ก็น่าจะ เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยไตรมาส 4อาจจะได้แค่สัก3ล้าน4ล้านคนเพราะฉะนั้นปีนี้จาก40ล้านเหลือแค่10ล้าน ถามว่าปีหน้าเป็นอย่างไรการคาดการณ์ของทาง บริษัทภัทรของเราเนี่ย เราคิดว่าดีไม่ดีปีหน้าก็มีนักท่องเที่ยวกลับมาอย่างกระปริดกระปรอยแค่เพียงประมาณ15ล้านคนฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาอย่างมากเพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นส่วนสำคัญของประเทศไทยของเศรษฐกิจของไทยนะครับประมาณ 12% เป็นอย่างน้อย ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องถามก็คือว่าจะสามารถทำการ ช่วย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างไรในระยะสั้นในตอนแรก นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาพูดถึงแต่นี้บางคนอาจจะมีความเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของหนี้สาธารณะ หนี้สาธารณะประเทศไทยในช่วงก่อนโควิด -19 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42% ของ GDP แต่พอมาถึงวันนี้น่าจะขึ้นไปแล้วประมาณ 52-53% ของ GDP ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า GDP ก็หดลงนะครับการใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นอย่างที่เราทราบ พอ ข้ามไปถึงปีงบประมาณหน้าปีงบประมาณ ของ 2021 นะครับ 2564 เนี่ย ความ หนี้สาธารณะต่อ GDP อาจจะเพิ่มขึ้นไปได้ถึงสัก 56% 56% ถามว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเป็นห่วงไหมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องเป็นห่วงแต่ถามว่าจะต้องตื่นตระหนกไหมก็บอกว่ายังไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ เพราะว่าเมื่อปี 2001 ตอนนั้นที่พรรคไทยรักไทยเข้ามาบริหารประเทศไทยเนี่ย หนี้สาธารณะอยู่ที่ 57% ของ GDP นะครับตอนนั้นพรรคนั้นใช้นโยบาย dual track กระตุ้นทั้งเศรษฐกิจภายในและภายนอกประสบความสำเร็จเพราะเศรษฐกิจโลกก็ฟื้นฟูไปได้ดีด้วยทำให้ตอนนั้น GDP ประเทศไทยโตปีละ 8% อันนั้นรวมเงินเฟ้อด้วยนะครับถ้าหักเงินเฟ้อออกไปก็จะโตประมาณ 5.3% ในช่วงปี 2001 ถึง 2005 ทำให้ หนี้ต่อ GDP ที่อยู่ที่ 57% เนี่ยลดลงเหลือ 41% ของ GDP ในปี 2005 แต่จะต้องมีนโยบายที่ถูกต้องเหมาะสมถึงจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ แล้วก็ทำให้หนี้สาธารณะต่อ GDP ลดลงไปได้ ตอนนั้นนึกภาพนะครับ เน้นเรื่องของการ เพิ่มตัวหาร การใช้จ่ายของงบประมาณไม่ได้ตัดไปเท่าไหร่ แต่เพิ่มตัวหารคือทำให้ GDP โตไป ตอนนั้นเราทำได้ก็หวังว่าในอนาคตประเทศไทยจะทำได้อีก โดยการลดหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ย โดยการเพิ่ม GDP ให้เยอะๆนะครับ คราวนี้มาพูดถึงการเปิด การท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ต้องบอกว่า ผมขออนุญาตไปดูตัวอย่างของ 7 ประเทศนะครับ ในประเทศเล็กๆ 7 ประเทศที่นายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยได้เริ่มพูดคุยกันหารือกันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว แล้วสัญญาว่าจะหารือกันทุกสัปดาห์ผ่าน teleconference 7 ประเทศนี้คือประเทศที่เขาคิดว่าเขาคุมโควิด-19 เรียบร้อยแล้ว อยากจะเปิดประเทศระหว่างกันคือออสเตรเลีย ออสเตรีย อิสราเอล เช็กรีพับลิก เดนมาร์ก ประเทศกรีก และก็ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ แนวคิดเช่นนี้ประเทศไทยน่าจะรีบเร่งทำขึ้นด้วย มีหลายประเทศในเอเชียที่เราควบคุมการระบาดได้ดีแล้ว ประเทศจีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวัน เป็นต้น ซึ่ง ผมคิดว่าแนวทางในระยะสั้นนโยบายที่น่าสนใจในระยะแรกเนี่ยน่าจะรวมประเทศพวกนี้อาจจะมีทั้งประเทศเวียดนามและประเทศญี่ปุ่นด้วย ที่จะเปิดการท่องเที่ยวระหว่างกัน และจะต้องมีการ แน่นอนมีระบบ คัดกรองให้ดีนะครับ ว่าสามารถการท่องเที่ยวสามารถเกิดขึ้นได้โดย ป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด-19 ด้วยนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าทางภาคธุรกิจท่องเที่ยวเองก็อยากที่จะ พึ่งพานักท่องเที่ยวจีน เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนมีจำนวนมากประมาณ 10 ล้านคนในภาวะปกติ ทาง ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมองไปด้วยซ้ำไปถึงวันที่ 8 วันที่ 2 ถึง 8 เดือนตุลาคม สัปดาห์นั้นเป็นสัปดาห์ Golden Week ของจีนที่เขาจะหยุดยาวและคงอยากจะมาเที่ยวประเทศไทย นะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นเรื่องของพูดถึงเรื่อง global supply chain นะครับห่วงโซ่การผลิตของโลก ซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าครั้งนี้กระทบห่วงโซ่อันนี้อย่างมาก แต่มันก็มีจุดที่ทำให้เรามองเห็นโอกาสสำหรับประเทศไทยนะครับ โอกาสอันนี้มาจากการที่เราสามารถจะพูดถึงความมั่นคงทางสาธารณสุขให้เป็นจุดขายของประเทศไทยได้ สังเกตนะครับว่ารอบนี้เนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้น ไม่ได้หมายความว่า ห่วงโซ่ทาง อุปทานเนี่ย เป็นปัญหาจาก ระยะทางที่ไกลไม่ใช่ปัญหาของ distance แต่เป็นปัญหาของ ความมั่นคงของระบบสาธารณสุขพูดง่ายๆก็คือว่าอเมริกาเองเขากำลังมีปัญหาเรื่องอาหารไม่พอเพราะว่าโรงฆ่าสัตว์ในประเทศอเมริกาเองนี่แหละคนทำงานติดเชื้อกันไปหมดต้องปิดโรงฆ่าสัตว์ต้องปิดโรงที่เขา แล่เนื้อสัตว์ต่างๆฉะนั้น อยู่ไกลแค่ไหนไม่สำคัญเท่ากับความมั่นคงทางสาธารณสุขซึ่งเราสามารถที่จะนำเรื่องนี้มา เป็นจุดขายของประเทศไทยได้นะครับในหลายๆประเทศในอนาคตคงจะต้องพยายามปรับเปลี่ยน global supply chain ของตัวเองโดยเน้นประมาณ3ข้ออันที่1คือแหล่งอุปทานที่มีหลายๆแห่งหรือแหล่งเรียกว่า multiple supplier เน้นให้มี redundancy หรือมีแหล่งผลิตสำรอง แล้วก็ให้มีแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือให้มีความคงทนของ supply chain อันนั้นๆซึ่งประเทศไทยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในทั้ง3ข้อนี้ได้เลยนะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญสำหรับประเทศไทยที่จะ ให้ควรคิดก็คือจะต้องดูเรื่องนี้นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งต้องยอมรับเหมือนกันว่าถ้ามีปัญหาเรื่องสาธารณสุขแบบนี้เนี่ย เราจะเห็นการเร่ง ทดแทนมนุษย์โดยใช้หุ่นยนต์โดยใช้ระบบ automation ต่างๆนะครับอันนี้ประเทศไทยก็คงจะต้องรู้ตัวว่าจะต้องไปอยู่ในส่วนนี้ในการพัฒนาการส่วนนี้ไม่ใช่ไปเป็นการประกอบ robot นะครับ น่าจะเป็นคน retrain คนของประเทศไทยเราเองให้สามารถที่จะเป็นคนควบคุมระบบ ควบคุม หุ่นยนต์ต่างๆในส่วนนี้เนี่ยการจะต้องพัฒนา 5G ระบบโทรคมนาคม 5G ซึ่งให้ความสำคัญส่วนหนึ่งมีศักยภาพส่วนหนึ่งเกี่ยวกับ Internet of Things คือการที่เครื่องจักรคุยกับเครื่องจักรเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งสำคัญเป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับประเทศไทยในส่วนตรงนี้นะครับในภาพระยะยาวผมยังอยากให้ประเทศไทยเรา rebrand ตัวเองเพราะเราจะมีผมใช้คำว่า Public Health Credential นะครับมีความน่าเชื่อถือทางด้าน ระบบสาธารณสุขโดยแปลงให้คนรู้สึกว่ามาเมืองไทยแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็น Wellness Thailand เราเคยเป็น Amazing Thailand เราเคยเป็น Thailand Grand Sale อยากให้เป็น Wellness ประเทศ Thailand คนมาประเทศไทยรู้สึกว่าสุขภาพจะดีได้ทานอาหารที่ดีอาหารออร์แกนิก รักษาพยาบาลดีที่สุดในโลกเป็นต้นนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวัตถุประสงค์ในระยะยาวของประเทศไทยแล้วก็เหมาะสมกับ ศักยภาพของคนไทย ผมขออนุญาตจบตรงนี้เลยนะครับในส่วนของผมเองแล้วก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะ ช่วยนำเอาแนวคิดต่างๆมาช่วยกันฟื้นเศรษฐกิจไทยเพราะว่า สงสัยว่าปีนี้เศรษฐกิจคงจะค่อนข้างที่จะรับผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรง ทางภัทรเราเนี่ย ก็ยังยืนยันนะครับว่า GDP ประเทศไทยปีนี้เนี่ยจะติดลบประมาณ 9% ขอบคุณครับ
โอ้กราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ใช้เวลาครบถ้วนเลยนะครับไม่ต้องสรุปเลยนะฮะเห็นภาพชัดเจนครับว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหาวิกฤตตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะครับแล้วก็พึ่งพาภาคการท่องเที่ยวมากเกินไป หนึ่งในทางเลือกทางรอดก็คือการรีแบรนด์ประเทศไทย ตรงนี้น่าจะต้องมีคนถามแล้วครับในช่วงที่2เดี๋ยวจะกลับมากราบเรียนถามท่านอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อนะครับ